ลูกสาววรภากินแจ่วฮ้อน นี่พี่น้อง
อันหนึงก็เอามาตากเฮ็ดแต่น่ะ
แม่นน้ำแจ่วฮ้อนเขาเฮ็ดแบบนี้อยู่บ่ไส
ตะไคร้
ผมแม่นบ่ครับ
<laughs> คือขมดีแต่ว่าได้การเลยเด้
กับใส่น้ำ
มาเด้อเสี่ยวด้วยมากินน้ำพ่อน้อยเด้อ
โทษพี่น้องครับสามไอ้หยังก็ครับนี่พ่อ
30 กีบ
30 กลีบครับ
เนื้อทิดมันครับพี่น้องเอา30 กีบนี่ละก่อนแนวมักแต่เพิ่นเอาทางเลยเนาะพอกับพร้อมปรุงพร้อมซิงตาน้อยเบิ่งเด้ <laughs> แต่ก่อนมีได้เด้ครับแบบนี้มันเป็นไม้ไผ่ขึ้นไปเลยนี่ละ
แกพนันสิเลยขอแล้วว่ากะสิซ้ำนี่ล่ะน้อยคนนี้ยังน้อยสามตัวห้วยพ่อน้อยดิโลกว่า เยอะมันตัวใหญ่
ดักเสือซ้ายไป
มาที่นี่บีบแกไปหาไอ้อิน ไอ้
วุ่นวายมากค่ะ สวัสดีค่ะ
มาบอกเมนูอะไร
กำลังครัวชุลมุนวุ่นวายค่ะพี่น้อง
พ่อขี้ลืมตัน
นี่ค่ะทางนี้
พ่อน้อยขี้ลืม
แม่ก็ฮู้ดีพ่อก็ลืมหน้าลืมหลัง
ลืมมาแล้วกับเท่าหน้าเท่าหลังบ่ลูก
มาสวัสดีพ่อใหญ่หน่อย
โอ้ สวัสดีครับพี่น้องพ่อน้อยมาแต่เสื้อเบ็ดครับ
สวัสดีค่ะ
ได้ ไอ้
เอามาเอาเนื้อแน่นี่
หาปลาเข็งเธอได้แล้วก็เลยไปซื้อได้10 กว่าหลังนึงดอก
พ่อใหญ่หน่อยเฮ็ดหยังกินมื้อนี้
ง่อยลูกสาววรภากินแจ่วฮ้อน นี่พี่น้อง
อันนึงก็เอามาตากเฮ็ดแต่นั่น
มีท่านได้กินดิบเด้อพี่น้องแต่ว่าเนื้อนี่งาม
อ๊อดโถ โถ
ว่ามันจะเกินร้อยพอละความงาม
อยากจุบ่บัดนี้
เพคอด
นะพ่อ
บี
พ่ออยากจุบ่
ฮะ เยอะกะเราอดเอาลูกเอ้ยถ้ามันอันนี้
<laughs>
บ่แม่นเด้
ก็มันอดได้อยู่เนี่ยมื้อนี้
ลุงจ่อยเรายังบ่อดลุงศิลป์น่ะ
บ่
มึงแหน่เพียไหมเห็นไหม
มาเด้อพี่น้องถ้ามากินนำกันเด้อครับมื้อนี้
เห็นไหม
ไปพ่อไปอาบน้ำก่อน
อันเอ็ดโลเพทาเราเด้อลูกเด้อ
ใต้เจ้าซื้อต้นหอมมาอยู่บ่
สื่อจ้า
บ่ เราก็คุ้มให้ข่อยว่าเอาหอมไหมเอ้ย จักบ่แม่นอันลูกเอามาอยู่บ่เฮ้ยน้องต้าไปตลาดบ่เราอะ
ไอ้
นี่ครับเข้า
คุณปีน่ะ
สิเฮ็ดแจ่วฮ้อน ขี้เพียครับผมเตรียมผักโหระพา ผักกาดครับ
บอกไปตาคมแต่
นี่ที่ต้มเครื่องอันนำซุปไว้ทาครับ หอมแดงทุบ <coughs> ข่าทุบตะไคร้พริกสด
ไปเถาไปอาบน้ำ
ใบมะกรูดครับนี่ขาดบ่ได้ที่เด็ดความหอมครับรากผักชี
ข่อยว่าสิไปน้ำเจ้าอยู่
เดี๋ยวใส่ล้างผักก่อนเด้อ
หลงทางมา
นี่ครับฉลองหม้อต้มไหม้ครับผม
โอ้ซื้อมาใหม่ค่ะลดราคาอยู่โลตัสเด้อค่ะ699โอ้599
กระถินหน่อยซื้อมาครับ ยี่ห้อหยังบ่ครับนี่ อินมาเฟรม
อิ มมาเบรกไม่ใช่เหรอเป็น
ปิดก่อนครับ เลยครับ
หนากับมันจังหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง
มันยากยาก
บ่ได้ทาแป้ง
บ่เป็นดอกคนเฮามันงามมัน บ่ได้เบิ่งแค่หน้าตาอย่างเดียวดอกครับ
โอ้ยอันดับแรกเขาก็เบิ่งหน้าละ
เฮ็ดแนวอยู่ แนวกินเป็นนิสัยดี
นี่ค่ะ นี่ค่ะ อิหยังล่ะรากผักชีข่า
ใส่
หอมแดงทุบจ้า
แม่นน้ำแจ่วฮ้อนเขาเฮ็ดแบบนี้อยู่บ่ไส
ตะไคร้ ก็
เขาต้องมีแจ่วเพี้ยขมๆนี่มันลง
เอ้าเราก็บ่ทันได้เฮ็ดแจ่วแหม
อ๋อ
สิเฮ็ดจั่งใดซั้น
ครับแล้วสูตรไส้เหรอครับ <laughs> ต้องเฮ็ดบ่เป็นปานใดละ
งงเลย
ครับ ปิดฝาบ่เอาใบมะกรูดนำพร้อม เพิ่มความหอมครับผมคู่กับความดีของเราครับใส่ลงไปครับผม ขาดบ่ได้ครับ
โอ้หมอใหม่ก็สิไปจั่งใดเนาะ
เฮ็ดอั่นปลาจุ่มก็เฮ็ดจั่งซี้เด้อจ้ะพี่น้อง
อันหม้อเก่าไปทางไหนครับ
ให้พ่อใหญ่หมา
เอาอั่นแลกของห้าง โอ้มื้อนั้นอบสมุนไพรไฟเกือบดูดเว้ย อบสมุนไพรไฟเกือบดูด อันนั้นมันหลุดแหมจำหม้องปลั๊กมันแหม
อ๋อตั้มนี่ล่ะเป็นผู้เฮ็ดแตกนะบ่จะว่าเนาะ
เกือบมันได้ เมียใหม่ละเจ้า
แต่ผมทำท่าทางสิเพราะว่าต้องเป็นผู้เสียบัดนั้น
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เสียไปเสียมาดังตับบัดนึง
เกลือเด้อจ้าพี่น้อง
มันได้จักปีละไส้
ใส่รสดีจักหน่อยบ่ โอ้ยแม่เอ้ยแต่ทรายไปเรียนมข.พี่น้อง
รสดีครับผม
แซ่บหลายเพิ่นว่านั่นน่ะ
เอ้า คือเป็นก้อนแท้
กับข้าวกับน้ำแม่เพิ่นเฮ็ดให้ สอน
นิดนึงค่ะ กระทะใหม่แซ่บบ่น้อ ไปตามสวัสดีจ้า
สวัสดีครับพี่น้องครับ พ่อน้อยอาบน้ำอยู่ครับตำมือเลยสิมาต้มเพียทาพ่อน้อยครับเพียก็มีแต่เพียงามๆเลยครับนี่ครับ
เดี๋ยวจะขอดมัน
เพียงามๆหลายขอดเลยครับอันนี้3 ขอด7ขอดครับ
อ๋อได้เจ็ด
ก็สิเอาเพียไปอูให้มันสุกก่อนเด้อครับแบบว่าเราจะบ่กินดิบเด้อครับ มันเอาไปอูสุกนี่มันสิความคงความคาวความหยังมันก็สิหายไปมันสิได้กลิ่นหอม
ป้ามื้อนี้คือจอยแท้วะ
สุดยอด อ๋อออกกำลังกายเด้อครับช่วงนี้ครับ
โอเคค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอาเพียมาอุให้มันสุกเดือดเนาะจ้ะ แล้วจั่งเอาไปเฮ็ดแจ่วเด้อจ้ะ จั่งสิบ่ท้องเสีย และเป็นพยาธิ เอาเดือดๆเลยได้จ้ะ
ครับทำแบบนี้กันนะครับ
นะเชฟแบบต้องคาเลิน มันคือบ่โฟกัสโฟกัสแล้วบ่
ครับ
โอ้ใส่ล้างมาหลายพอใส่ซี้นมันมีแมง
โอ้
แมงลง
พ่อเราว่าอยู่แมงไม้คือหลายเอ็นเอาเลยลูก
เอาไปล้างใหม่ให้แม่น่ะ
เนาะมันหมดสุดแล้วล่ะเนาะบัดนี้
แม่ในฐานะที่แม่ยืนอยู่
โอ้ยายล้างมันเลย
รู้บ่กล้าใส่เมียบ่
โอ้ ที่แรกว่าเปลือว่าคือล้างแล้วคือเป็น
ใส่บ่บีเอามาใส่จักถุงบ่
โอ้ยซื้อลูก
นี่ครับไฟแมงมันมาตอมไฟเลยครับ
กรุณาตรวจสอบความขมนะจ๊ะ
ซิมกันเด้อพี่น้องคันมีขมเราเอาบีลง
แต่ว่าก็ ขมเผื่อไว้ก็บ่เป็นหยังเพราะว่า ใส่จะเฮ็ดแบบใส่น้ำซุป
คือขมดีแต่ว่าได้การเลยเด้
เอามันสิใส่น้ำซุปอีกเดะ
แบบเพี้ยได้เลยครับเนี่ย
มันสิได้ใส่น้ำซุปอีกเดะ
บ่ โอ้ ได้จัดถุงเนาะว่าขมหลายมันละตาฟางแล้ววะแล้วลงหน้าลงหลังแล้ว เอาขล่นเข้าไปเลย
ไอ้มุ่นเล่าบอกว่าหยังก่อนครับพ่อผมหยังก่อนครับ
<laughs> แน่ลืมแล้วล่ะจักเพิ่นว่าเสยแล้วเนาะ
ผมจนยางเด้าสิครับ
เออว่าเส้นนี้ล่ะ
<laughs> เป็นจั่งใดขบจนยางเด้า
<laughs> เอาไปดิมนตีน้อย100
เปิดฝาหม้อ
โลก็มาเด้อมื้อนี้
พ่อระวังมันอายใส่
เอาเลยลูกเปิดเลย
โอ้ย
เอาคือตำบ่
บ่ครับ
เดี๋ยวจัด
กฐินน้อยสิปรุงแจ่วเด้อครับ
ใส่บ่ว่าเกลือ
บ่ได้
เสื้อจักหน่อยตัวลูกมันยังได้ความโนเฮาเดี๋ยว
นิดหนึ่งก็ได้
ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้
เบิ่งนะคะพี่น้องน้ำสมุนไพรใส่
เขียวเอาเต้าครับผม
เผ็ดเผ็ด ผงชูรสหนักๆ
จัดไปครับกฐินน้อยมื้อนี้ปรุงใส่ในหม้อเลยครับ
แม่นจ้ะเพราะว่ามันสิปริมาณหลายเดะ
โอ้เนื้องามดีเนาะลูกเนาะ
มันใหญ่ ผงชูรสใส่แล้วเฮ้ยน้ำตาลเนี่ยนะใส่
แม่นมันต้องใส่นิดหนึ่งเด้อพ่อ
ฮะไม่อย่าไปเสื้อได้ลูก
เฮ้ย มันบ่เข้ากันบ่
อุ๊ย <laughs> พ่อกินมาสุรอบใส่สุรอบเดะ
ไม่ร้อยเสื้อบ่เดี๋ยว
แม่นบ่ มัน
แม่น
อ๋อเสื้อจังน้อยเสื้อนะ
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ห่วย อีหลีบ่ใส่
นิดเดียว
สร้างว่าเสื้อพอก็เสื้อแต่สู้รถแล้วเนาะ
เสือซ้ายเสือซ้าย นี่
เอาอันนี้มันเป็นอันเนื้ออัน
ขมเข้าปาน
แจ่วฮ้อนละแม่นอยู่แล้ว
เออซ้ายเฮ็ดสู่กิน
คันเสื้อก้อยเสื้อลาบเสื้อมีได้แล้ว
อืมเสือซ้ายโลดนะ
อันละแม่นแจ่วฮ้อน แต่ว่าคันก้อยเสือห้อยพอมีเสื้อก้อยเสื้อน้ำตาลเลย
<laughs> เอ้าใส่ก็บ่ใส่ดอก
ฝนมีตกหมดปีเลยนะ
สั่งเด้อ ละห่าพอละ
เดี๋ยวซอยท่าเด้อลูกเด้อ
พี่น้องเบิ่ง
ครับพ่อ
เน้นเผ็ดๆจักหน่อยเด้อค่ะ
จีจะจีจะ น้ำปลาได้ใส่แห้งเหลือน้ำปลา
ตายเห็นไหม
จ้ะ
ถ้าพอคือสั่งได้คักเด้อ
เอาเจ๊แต่งเลยหลาน
หลานแข็ง
ว่าแต่บอก
น้ำปลาลงไปตัด
มื้อนี้
เอาแนวเลือบ้าวเลยล่ะ
ขมค่ะ
พอแล้วบ่นี่ใส่
พอแล้วจ้ะ
ท่านเพื่อต้องการเนื้อสดๆงามๆจ้ะเจ๊แต่งเด้อหลานของมัน
เกียแตงบันคำกัง
เบิ่งรถพี่น้อง
เต้นดุดัดดุดัด
เพื่อนเรามาส่งประมาณ5 โมงแลงถึง6 โมงแลงนี่แหละครับ
ขาใหม่ๆได้ครับ
แม่น เนี่ยมันก็ลงคือเก่าแมง
เนื้องามๆเพื่อต้องการที่จะโอ้แมงไม้ก็ยากแล้วเฮากินซุปอยู่ดอก
นั่นมาแล้วแขกบ่ได้รับเชิญ
แมงไม้มาอีกคือเก่าเพื่อบ่เค็มบ่
ในการไม่ใส่แกห่อ
ใส่ว่ามันต้องเผ็ดอีกจักหน่อย
จัดไป
เนาะแม่
พอแล้วลูก
อือ <laughs> แม่กินน้ำจิ้มเนื้อย่างติล่ะ
เออก็แม่ก็เจาะหน่อยๆก็ได้ดอกมันบ่ได้ยากดอก
น้ำปลาอีกหน่อยหนึ่งค่ะเพราะว่ามันขม
ฮะ ซิมฮะ
ไว้อย่าหลงเอาเนื้อดิบมาจุเด้อ
เอา30กีบเฒ่าเทียม
จานรวดพอครับจะข้ามครับพ่อ
โอ้ยมีละมีท่านเอาเดี๋ยวลูกเอ้ยอดเอา
แม่น
พอกระเทือนนี่ปั๊บมันเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ชิมเบิ่งดู
อดสักก่อนคน เพื่อมัน ปกติจะเจอก่อน
บกแล้วเด้อเฒ่าเขาเจ้าหมู่10 นั่นเอายับๆ
โอ้ เมื่อวานนี่ กะยาเมื่อวานนี่แต่ว่ามันหมูเนาะอันเซลโด ว่าหมูมันอยู่บ้าน
30ตัวพุ่นน่ะใส่
30ตัวตายหมด
เลาเสียหลักเสียแหล่งเลย
คอกนะ มันเป็นเลือดฟดออดังห่วยแต่มีหัว
มันร้อนบ่
อัน
บ่รู้
เซลโดอยู่บ้านใดก็รู้
มันคำโพนทอง
บ้านคำโพนทอง
แซ่บลูกบาดนี้
เป็นจั่งใดใส่น้ำตาลเป็นจั่งใด
แซ่บแซ่บแซ่บ
เว้ามา
แซ่บ
เออ
แต่ว่าคันเสื้อก้อยจะมีถ้าเสื้อ
คือโดเว้าสู่ฟังว่า
เพิ่น
ดอก
เสียหลักเสียเลย
ว่าฝนบ่ตกเบิดปีแม่เอาน้ำตาลใส่ขม
พอแล้วแม่นบ่นี่
พอแล้วจ้ะ
คันบ่พอเอิ้นเอาใหม่เด้
มาที่นี่เด้อค่ะสูตรแจ่วฮ้อนเต็มสูตร น้ำซุปเราต้อง
เจ้าก็เอาถ่านมาทางพี่เถาะมันจั่งบ่มีแมง
เนาะเอาเสียทางไหนใหญ่
นี่ค่ะ
มาเด้อเสี่ยวด้วยมากินน้ำพอน้อยเด้อ
แต่ว่าคันผู้ใดบ่มักขมก็บ่ต้องใส่ก็ได้ค่ะพี่น้อง
เมื่อวานนี้เฮาไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเพิ่นคุยเดียวอยู่
โอ้
เกียแตง
โหพี่น้องครับสามไอ้ยังก็ครับนี่พอ
แม่เอาระบอน้ำจิ้มไหม
30 กีบ
เอานี่ล่ะลูก
30กลีบครับผม
ภาษาบ้านเนอกบ้านนาเฮาก็บางเขตเพิ่นก็ว่าผ้าขี้ริ้ว
เอานี่ล่ะ แม่ก็กินหน่อยๆเอากินแซ่บหน่อยๆนะ
บางเขตเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็รู้สบายทองบ่
อยากกินแซ่บเนาะ สบายนาง
สบายหน้า
โอ้ย โอ้สบายทองสบายนางเนาะเว้าผิด
สบายท่องกันซื้อมวนไปอีกแบบด้วยครับ
พอเจ้าจะเบิ่งไว้เลย
โอ้
อีก2ปีข้างหน้าได้นำหากันค่ะ
นั่นล่ะ
แม่แมงน่ะมันมาขอนอยู่นำหมู่นี่เด้อไส
พี่น้อง คิดว่า
ต้องหาอันลูกโนมาเล่นนะครับ
กินโลดเนาะ
ไปย่างค้อนถุงพลาสติกเลาะทางมีไว้เด้เนาะลูก
บ่เป็นหยังดอกว่าแต่อย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น
มันนี้จัดหนักจัดเต็มครับพี่น้องเบิ่งนี่ 30 กีบ
หาถีบรถให้เขาบ่
มื้อนี้เอาจนเลิกกินหมดแล้วครับอย่างละตะแห้งมื้อนี้
มีแม่นก้อนนั้นน่ะอย่าพาไปตองมันผู้สั่งขาไล่
เอาเราบอกก่อนขาลายนะ
ตอนนี้แม่ปางอยากกันเอาไว้ตาตายแหงน้ำก่อนหนึ่งครับผม
เดี๋ยว อี
พ่อใหญ่น้อยอย่าขะล้น
มองเลยเป็นแต่แซ่บบายเลยละมัน
พอหน่อย ขอกินให้อิ่มก่อนมาพอหน่อย
โอ้ เบิ่งแหน่ใส่มันจะอ้อมแก้มเนาะ
ตำราผู้เฒ่าเพิ่นว่า
ลาบ
แนวแซ่บ
แม่นอยู่ใส่
แนวแซ่บเพื่อฟ้าวกินอย่าไปจงมันเพิ่นจงแล้วมัน
ไว้ลูกชิ้นก็ยังเอาไว้กินสุดท้าย
มันนำมื้อนั้นเฒ่า มันจั่งซั้นนะ
ฮะอันนี้บานปลาไหลเด้อครับพี่น้องนี่
แม่แก้วน้ำแม่หรือ
เอาครับไป
ซอยบางๆเด้อ
ใหญ่บางเนาะ
แม่น
คันผ้าเครื่องแล้วก็มีงามเด้
โอ้แมงคือหลายว่ะ บ่ตอนใหญ่โพดบ่เฒ่า
ฮะ เนี่ยคันใหญ่ละปาดเครื่องเหอะมานะฝาดออกมาแล้ว
ซอยบางๆ
บางอยู่ ประมาณ 2 มิลนี่ละ
จักหน่อยมันก็หดเข้า
ว่ามันได้การอยู่เนาะพี่น้องความบาง
ต้องนึกว่าจะพอยังมันจุดเจียว
เอาไว้ความหนาความ
ตุ้ย
จัดเลยครับพ่อครับนี่ครับ
บาง
คำเดียวบ่เป็นหยังดอกเฒ่า
ไว้
คำเดียวก็จะมีคำสองมาดิ
มันสิเสียสัจจะบ่
ยาแก้โรคมีได้เม็ดใหญ่ได้ครับพี่น้อง <laughs> อันนี้ตอนบักใหญ่นึง
หน่อยทำช่วงใหญ่
โอ้ยขาลายแหมแซ่บ
ผ่าเครื่องก่อนใหญ่ปางแล้วว่ามันใหญ่โพด
ไปตำคิดฮอดร้านนั้นน่ะเนาะเจ๊น้อยแหม
ครับ
เจ๊หน่อยทางไหนไซ
เจ๊น้อยแจ่วฮ้อนขอนแก่นนะข้างโรงบาลนะ
อ๋อ ครับ
ความทรงจำตัวนี้
แต่ก่อนกฐินหน่อย
โอ้ไปกินประจำพ่อแซ่บคักแซ่บแน่
เป็นพยาบาลอยู่ศูนย์หัวใจครับผม
แม่ชิมน้ำซุปเบิ่งกันนะ
หลายคนถามว่า
พยาบาลเด้นี่ค่ะพยาบาล
ตอนกับจานมา
สาวนี่คือมาอยู่บ้านเหตุการณ์เหตุงานที่หยัง
ลาออกค่ะ มาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ แม่ก็เริ่มหูบ่ดีพ่อก็เริ่มจำบ่ได้
สิได้เฮ็ดบัตรพิการนะพี่น้อง
บางหมิ่นนึงเนาะ
โอ้เท่าใดก็เอา
เอาผักลงครับใส่ครับ
เท่าใดก็เอามาโลดพ่อเอ้ย
ผักเข้าไว้มีนี่ครับที่เด็ดเลยครับนี่
หอมเปรย์อย่าให้ขาดค่ะผักแพรวอย่าให้ขาดค่ะ
หอมเปรย์ครับผม แล้วก็ นี่ครับผักแพรวครับขันแจ่วฮ้อนนี่ต้องผักแพรว
แต่ว่าก็บางคนเพิ่นก็บ่กินเนาะ
กับแม่นครับ
เพิ่นว่ามันขิว
แล้วแต่ผู้มัก
เดี๋ยวจะผู้มัก
พี่น้องเอ้ย
บางคนก็สิกินแจ่วฮ้อนแบบสไตล์เนื้อย่าง บางคนก็สิกินแจ่วฮ้อนแบบ original ไปอีกแบบ หลายแบบหลาย
อิหยังล่ะ
คันโง่มี เป็นโรคบางหันบ่โอ้ยพอน้อยมีเอาจุ่มน้ำฮ้อนกันแล้วกันละพี่น้องเอ้ย ทีนี้ พี่น้องผู้ไว้เรานี่เห็นตุ่มเห็นเพลอมันนำผิวหนังมันก็เลยห่อยอดซะก่อนแล้ว แต่ก็ดีแล้วล่ะครับพี่น้องแต่ครับมีท่านมั่นใจครับสำหรับพ่อน้อยผู้อื่นก็กินไปรดครับมีเป็นเพอดอกพี่น้องบ้านเฮาเพิ่นก็กินหลาย
ยาบๆอยู่เฒ่า
พอดองเจ้าหลายรอบละ
<laughs> มีเป็นเพอมีแต่แซ่บ
เลี้ยงอะไร
พอปูใส่น่ะ
อีปูเฒ่าอีปูเฒ่าก็ลงไปเอา
เบิ่ งคลิปผู้อื่นเพิ่นก็โอ้เพิ่นก็เอาไปแต่แซ่บคือน้ำลายลัดนำบ่ละฮะลังเธอแต่แซ่บ
ปูเฒ่ากับอันนั่นน่ะ
อ่ะอันนี้จับพิเศษให้ยายปางบางๆ
นำกันหมดนั่นล่ะเอ้า
อ่ะมุมนี้เด้อทางนั้นหนากว่านิดนึง
มีหยังอีกเป็นตาแซ่บ
อันนี้นี่
ขั้นแท้หน้ากิ่วจังหน่อยพี่น้อง
กระเทียมหน้ากิ้ว
ขั้นแท้หน้ามัน
น้ำสิบ่ท่วม
<laughs> ตับหวาน ตับหวานมีค่อยได้หลายเนาะมันมีหลายคือว่าแหละเนาะ
คันเลาได้เฮ็ดซี้นเลาเว้าคล่องเดะ
โอ้ 30 กีบก็ยังมีอีกด้วยนี่รุ่นอ่อนๆนะตับหวานก่อนนะ
เออเลาว่าเที่ยบ่น้อยอยากก้อยเลาว่า
โอ้มีก้อยดอกแตงเอ้ยเปล่ามีท่าน กินก้อยดอกช่วงนี้กินซุกอย่างเดียวจนบอกว่ามีต้องเอาเลือดมาเด้อแตงว่ะ <laughs> เอาแตะเพี้ยขมๆเอา
เลาก็จัดให้บ่าวเลาดีแล้วเดะ
นี่เด้อตับหวาน
อย่าลืมเอาเสือให้หนูเด้อจ้า
นี่ เอาบางๆ
เสือมีก้อนเดียวเอาซะซั้น
เนื้อบ่ติดมันบ่กิน
ติดไขมันจักหน่อยหนึ่งโอ้ยแซ่บซะเด้อพี่น้อง อันนี้มันนะครับแต่ว่าคันไข่นะพอน้อยดึงเอาที่มัดซุ่มที่เป็นไข่มันจะมีสองอย่างนะไขมันแล้วก็มันครับ
เขาคือจัดหนักจัดเต็มค่ะ
นี่30 กีบอันนี้บ่รู้
จ้ะ
แม่น
โอ้มันเนื้อติดเสือมัน
เอา
มันบ่แม่นเสือแท้บ่ครับ
มีแม่นเสือเด้อพี่น้องแต่ว่ามันเป็นเนื้อต่อจากเสือครับเอาโอเคเลยเนื้อติดมันก็ว่าแม่น
ก็บ่เป็นหยัง ขอแต่มีมัน
คันเสือมันแท้มันห่วยแข็งๆปึ๊ดๆออกขาวนวลงามตัว
บ้านเขาเอิ้นว่าบักพร้าวครับผม
แม่นลูก
แต่ว่าระวังมือระวังมือเด้อซ้ายระวังมือ
มันยำมือมาเคอพอเด้ ใครอยู่เหลียวเห็นไว้
อุ๊ยจอบอยู่
ว่าโอ้พ่อก็ยุดจึกก่อนนะ
โอ้ยพ่อหยุดทันเมื่อกี้นะ
ไปอยู่แม่เลารัก
นี่ครับ
เอาขึ้นไว้ทางเทิงนั่น
เดี๋ยวทรายสิขออันนี้ลงไป
แมงขี้ตอมเอาขึ้นไว้ทางเทิง
จุ่มก่อนเด้อค่ะ
เออนั่นแหละ อืม
น้ำก็ร้อนเดือดไปหลายรอบแล้วเด้อจ้าพี่น้อง
เอามัน
โอ้เอาลงเตะหึงแล้วบ่ลูก
ไม่เหิงปานใดล่ะ
โอ้ว่ามันคันแท่หน้ามันมีแม่นนี่เนาะโอ้ย
ผักอันนี้ <laughs> นี่ๆพ่อ
พักเนาะ นี่เนื้อติดมันครับพี่น้องเอา30
นี่
กีบนี่ละก่อนแนวมักซ้ำ
ฝีมือกันใส่ตะเกียบพ่อน้อยครับผมในการ
นี่ครับ
ตะกี้เราบ่กินเด้อพี่น้องตะเกียบ
โอ้ โอ้ก็เว้าเนาะแต่ข้าวพ่อเป็นเบ้าสำน้อยมันมีเคยได้กินก๋วยเตี๋ยวมีเคยใช้ตะเข็บ
นี่ค่ะ
ไปนั่งอยู่ร้านแห
แม่เอาลงจุ่มเอาแม่บ่ต้องต้มโดน
นมว่าเพื่อนเราทางเรือขีบ มันก็มีหลายคนกินน้ำเดียวเนาะ เพื่อนเราทางเรือเนาะพ่อก็พร้อมปรุงพร้อมซิงตาน้อยเบิ่งเด้
พ่อเฮ็ดเซเลอบัดนี้
<laughs> พอเพื่อนเราทางเรือขีบ นี่ก็สังเกตมันจะเป็นแหลมๆครั้งนึงเนาะแต่ก่อนมีได้เด้ครับแบบนี้มันเป็นไม้ไผ่ขึ้นไปเลยนี่แหละแบบตูๆ ฮะ มานี่
เป็นไดเฒ่า นุ่มบ่
สุดยอดพี่น้อง
แนวมักแนวมัก
คือโลได้พอดีเลย
ขมๆ
แล้วเอาทิศมันยังไงก็โล
ขาลายอีหลีเด้อขาลาย
อืม
เราบ่ต้องลวกโดนนะ
แม่น
ผู้ใดอยากกินตอนใดเอาลงเลย
ขั้นเหิงนี่มันยากบ่ลูก
แม่นจ้ะ
เหิงก็คือโดนละครับพี่น้อง
คือคนโดนแท้เฒ่า
เฮาบ่ละเฮาเพมันเฮาต้องลองนี่
โอ้ย
ทั้งกินทั้งสูตรอายน้ำซุปครับ
บ่ธรรมดาเด้อค่ะพ่อน้อย
มาเด้อพี่น้องจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับแซ่บครับมากินนำกันครับ
แม่จุ่มเอาเด้อค่ะเราปวด
ทางนี้ก็ทิ้นหน่อย
แม่ปางไปสอม
พาไปซ่อมขาตลอดเลยค่ะ
แม่ปังปวดหลังเด้อพี่น้องนี่แบบ
แต่เฮาศูนย์เพิ่งออกมาเมื่อวานนี่
อย่าเว้า
เฮาศูนย์เซก <laughs> เซกระยะ
นี่ค่ะพี่น้อง
ปานรถรถพี่น้อง
ไปนำก็บ่ได้ซุมื้อนี้ไปนำพ่อน้อยบ่ได้
แจ่วเพี้ยขมๆค่ะ
เจ้าโดนเด้อเฒ่านี่ขาลายน่ะ เส้นมันอยู่ไสไส
ให้จำเบ้ย เห็นไหม
เอากิน
<laughs> เลยแล้วค่ะ
อืมอันนั้นแล้ว
เอาเบิ่นซองเลย
จัดไปครับกะทิน้อยครับผม
ปาดคำใหญ่จะหลสิเกินไปบ่
<laughs> พอถ่วงเรากินข้าวใหญ่
นะพอยันคืนมีได้สิเนาะ ปื๊ด
มันอาจจะบ่สุก100%เด้อจ้าพี่น้องแต่ว่า
จุ่ม
ใส่
โอ้ยขั้น
สไตล์นี้อะค่ะ
ถือความฮ้อนแล้วมีอยู่แล้วลูกเอ้ย ความเหลือแต่ความแสบ
นี่ค่ะ พ่อยังย้านเข้าปากบ่หลมอยู่ค่ะ
เอาหันหน้าไปทางนี้แล้วมันเลยมีเห็น
คำนี้ไหมครับแก้วเพียขมๆครับผม
โอ้แจ่ว
หันหน้าใส่กล้องมันบัด
ถ้วยแจ่วถ้วยส่วนรวม
เต็มปาก
แซ่บบ่ลูก
เว้าบ่ได้อีหลี
<laughs> เอาพี่น้องมากินน้ำ
นี่ค่ะปราบเซียนเลย บอกเลย ตอนมันๆเนี่ยอย่ากินเขาแล้ว
ให้เด็กน้อยกิน
เด็กน้อยกิน
แม่นบ่ลูก
ผู้เฒ่ายัง
โอ้ห่อซอยใหญ่ปานนี้
นั่นเราบอกแล้วว่าจะซอยใหญ่ มาทางสีเถาเก็บเขามันจังแม่งจังบ่เขา
โอ้ย โอ้หาเยอะนำบ่
อืม
ไปทางฝั่ง
ลงศพนี่
ต้องถนัดปะ
มา ขนาดนี้ครับ
คือเอาจัง
น้องเจ้า
มาเด้อเมฆเอ้ยปุ๋ยเอ้ย
น่าจังสิร้อยนี่บ่ ใช่อยากกับเขาอยู่ใช่
เนาะจานนี้จานใส่บ่ครับ
ตาม
กับน้องทัดน้องแบงอยู่นำเดียวมากินเด้อเดี๋ยวฮ้อน เมื่อเลยว่างๆมาหาพ่อแล้วจัดสู้กิน
เดี๋ยวเพียกันนะ
ตอนหน่อยๆ
หืม
อืม
เป็นไงฝีมือการลวก
โอ้น้อยก่อนนะ
แซ่บครับ
แม่เบิ่งใส่ผักกับนี่
โอ้ครับ
ทำไมครับ ดู เราสิอดแต่เบิ่งได้อดได้บ่ บ่ได้เขา
เราสิหลง
สิลงซอยจุไหม
อย่าแกล้งลืมนะพ่อ
เดี๋ยวขอจุ่มคุยจากคำ
โอ้ยเอ็ดเลยเนาะ
โอ้ย คือสมัครเลย
เอ้า
พ่อเดี๋ยวมาหีบเอา
เห็นเอาเลยเพราะ
ออกบ่ออก
บอกพี่น้องเจียวใส่น้ำตาลเป็นยังไง
ขนาดกับข้าวเย็นนี่พี่น้องยังแซ่บเลย แจ่วก็แซ่บเนื้อก็แซ่บ ลืมสดน้ำไปเลย
สดเบิ่ง
ห่อนนะครับพ่อครับ
ผู้ชายคนนะจ๊ะ
เห็นบ่เดือดนี่ห่อนครับครับ
เป่าเด้อ
เดี๋ยวพอลงละเป่าละ
ใช้น้ำเบิ่งเห็นต่ำอยู่ในกล่องบ่หรือว่ามัน หรือว่าหลุดเฟรมแล้ว
ตอนนี้เขามาอีกอย่างหน่อยก็ได้ อย่ามาทางไฟเอ้ยเห็นว่าก็ได้
โอ้ หมอนคอลึด
แม่กันมา
คันเมนูกินแจ่วฮ้อนนี่พอสิออกสุดท้ายหมู่เลยจ้ะ
โอ้ฮ้อนพี่น้อง นี่มันฮ้อนน้ำฮ้อนได้ฮ้อนอัน เธอไหลขย้อย
ฮ้อนอากาศ บ่
แม่น
จำเดี๋ยวทักลงไปแล้ว มันกินไข่ปะ
ใครต่อลง
หรือใช้ไข่ลวกฮะ
นี่เข้ากันบ่ได้
อ๋อ เหมือนแล้ว บำรุง
อย่ามาบำรุงหอย
เอา อยู่ฟังนี่อยู่ฟังนี่บ่คน อย่าฝ่าวแนว
มันห่อนอยู่หันกัน
โอ้ ว่ามีพ่อกินมันแบบจัดมาเฮิมแนวมากสนุกนะ
เอาคำเขาเลยให้ มึงเนี่ย
พอจัดดิบแล้วบ่ครับ
มีแม่นลูก
บ่
สุกนี่ละ
ตอนมันใช้แบ่งแล้วกิน
เป็นไดเฒ่า
เอาลงมา ได้ครับนี่
กินให้มันทันเด้ออย่าปล่อยไว้โดน
ทัน ไม่ต้องห่วงครับ
มันสิหยาบ
บ่หยาบบ่หยาบครับ ไฟมันรู้สึกว่ามันบ่ร้อนบ่ตาย
ฮ้อน ฮ้อนอยู่ ฮ้อนมากๆเลยล่ะ
ปกติอยู่แล้วเลย
เพียงแต่มันบ่ฟดเพราะว่าข้าวคั่วอิหยังมันกองอยู่ตาราง
โอ้ข้าวโพดมันลงไปติดพื้น
มันมีผลบ่ครับ
มีอยู่ มันต้องแบบ
มันมีความเหนียวได้ไปถือความร้อนนะ
ฮ้อนคักคักแล้วมันจั่งสิฟดขึ้นมาแหมจ้ะ
อ๋อ
ใต้ก็คนติล่ะลูก
อืม
ผักเปรี้ยวด้วยครับพี่น้องครับ
คันมันเดือดมาเดี๋ยวกินบ่ได้
ผักแพรวผักแพรว
30 กีบมาพอบัด
เอามาให้แม่ซะคันพ่อบ่เอามา
พอ
นี่เด้อพ่อ
มันเอา
พ่อจองเอาเด้อ
ใหญ่ นี่แล้ว เนี่ยมันยำกึดๆดี
เราสิกินกับข้าวเด้อบ่ได้
อันนี้น่าจะสุกเลยเด้เนาะไส้เนาะนี่
สุกแล้ว
จัดไปครับผม
พอว่าถือความร้อนก็คือสุก วุ้นเส้นลงให้เลาได้แล้ว
ชุดเก่า19ชุดเก่าก่อน
เพียได้มางามไหมครับพ่อ
เช็ดขอด
ใหม่ๆ
แม่นลูกเพอ่อนขมเสียบเลยขมโน
อืม
ขาแล้วเขาเจ้าก็
สีมันบ่ค่อยเข้ม
แม่น มันเป็นเหนียวๆบ่จ๊ะ
กินความฮ้อนฟ้อนความเมามันก็คักแล้วเนาะพี่น้อง
แม่มันจะเป็นแบบ
แซ่บ
บ่สุกเด้
นี่แหละมันมีวิตามินกินได้กิน
พ่อเอาบ่ใส่เฮ็ดให้
เอามา
มีท่านเอาได้ลูก
นี่
เราไปกินกับเนื้อ
ใส่ได้หลังมา30 กีบเอา
ได
โอ้ได้การแล้ว
้
ยำกึดกึดกึดจากบาท
เมฆมาเด้อบักหล่า
เมื่อเลยเพิ่นมาบ้านก่อนไปจัดสู่กินแซ่บๆพอเพิ่นขายเนื้อแล้วบาทนี้วังหันมีได้ขายได้ครับเพิ่งเปิดขายไม่ใช่ได้พอเดือนแน่นอนลูกเพิ่งเปิดขาย
เราขายตลอดล่ะ
แม่
ประมาณวัง
ช่วงหนึ่ง บ่ค่อยมีคนกล้าซื้อแล้วเนาะครับเนาะ
10 กว่ามื้อมานี่
แถวเราบ่ค่อยมีแต่ว่าอยู่แถวร้อยเอ็ดนั่นเขาขายเลยเดะ
พ่อปู่ยังไปซื้อมาลาบเลย มาเด้อพ่อปู่แม่ย่า
คือ
เพราะว่าตลาดนัดเราใหญ่ก็มีทันได้เปิดเนาะ
อืม
แม่
ตลาดแต่ในเมืองเปิดแต่ในเมือง
สถานการณ์ยังบ่ทันคลี่คลายปานใด
โอ้เอามองเลิกมีแต่มองแซ่บๆครับพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกหม่องทุกบ่อนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิม ทั้งลูกเขยลูกสาวทั้งแม่ใหญ่ฟางครับทั้งพ่อใหญ่น้อยแหละครับ
อือฮึ
แจ่วฮ้อนครับมื้อนี้แจ่วเพี้ยขมๆสุดยอดเลยครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับมาเด้อพี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนล่ะครับ
พ่อใหญ่น้อยหลงลืม ขอบคุณค่ะ
อ้าวตอนนี้ มันเป็นจั่งใดคือแดงแท้
โอ้สีเนื้อมันน่ะซื้อดอกลูกเนื้อขาลายมันแดงอยู่แล้ว
เอาคืนไปซะ <chuckles>
<laughs>